เมื่อบรูซแบนเนอร์พบวิธีสร้างสุดยอดทหารนักรบที่มีความแข็งแกร่งว่องไวแต่การทดลองกลับผิดพลาดทำให้เขากลายร่างเป็น Hulk สวัสดีครับพบกับช่องป้ายหนัง Studio วันนี้ผมจะมาสปอยหนังเรื่อง The Incredible Hulk มนุษย์ตัวเขียวจอมพลังก่อนจะไปรับชมกันผมขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่ง Subscribe ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันครับ เปิดเรื่องมาที่มหาลัยคูเวอร์บรูซแบนเนอร์ได้ทำการทดลองโปรเจกต์ Super Soldier หรือสุดยอดทหารนักรบที่มีความแข็งแกร่งว่องไวโดยฉายรังสีแกมมาเข้าสู่ร่างกายแต่การทดลองเกิดผิดพลาดทำให้เขากลายร่างเป็น Hulk ทำร้ายเบตตี้และนายพลลอสจนบาดเจ็บเมื่อบูธกลับสู่ร่างปกติเขารู้สึกผิดกับสิ่งที่ทำลงไปนายพลลอสเห็นว่าเขาเป็นตัวอันตรายจึงให้ทหารนำตัวไปขังแต่บูธได้ทำการหลบหนีนายพลจึงออกตามล่าเขาอยู่หลายเดือนจากเส้นผมและสารคัดหลั่งที่มีรังสีแกมมาปนเปื้อนแต่ก็ไร้วี่แววที่จะพบซึ่งเขาได้กบดานอยู่ที่บราซิลทำงานที่โรงงานผลิตน้ำผลไม้เขาเป็นที่ชื่นชอบของหัวหน้าพอไม่ว่าอุปกรณ์อะไรเสียบูธก็ซ่อมมันจนใช้งานได้ทำให้หัวหน้าถึงกับเอ่ยปากชมและจะเพิ่มเงินเดือนให้เขาแต่บูธได้ถูกของมีคมบาดมือทำให้เลือดหยดลงไปบนสายพานเขาจึงสั่งหยุดเครื่องจักรแล้วหาเลือดที่หยดลงมาเพราะมันมีสารกัมมันตรังสีปนเปื้อนหากดื่มเข้าไปหรือสัมผัสอาจทำให้เกิดอันตรายได้บูธได้เช็ดเลือดออกจนหมดและใช้กาวร้อนปิดปากแผลเพื่อห้ามเลือดโดยที่ไม่รู้เลยว่าเลือดบางส่วนนั้นได้หยดลงไปในขวดและถูกบรรจุอย่างเรียบร้อยเพื่อส่งไปอเมริกาหลังเลิกงานพวกพี่โลนได้มาแอลมาทีน่าแต่เธอไม่เล่นด้วยเพราะไม่ใช่สเปคด้านบูธที่เดินผ่านมาจึงเข้ามาช่วยเธอไว้ทำให้พี่โลนไม่พอใจจะหันมาเล่นงานเขาแต่หัวหน้าก็ได้ห้ามไว้เขาได้ติดต่อกับนักชีววิทยาโดยใช้นามว่ามิสเตอร์กรีนโดยให้ข้อมูลกับบูธว่าดอกไม้ชนิดนี้สามารถรักษารังสีแกมมาได้บูธจึงทำการสกัดตัวยาจากดอกไม้เมื่อได้ยารักษาแล้วเขาจึงหยดเลือดลงบนแผ่นทดสอบแล้วหยดยาลงไปปรากฏว่ามันสามารถยับยั้งการกลายร่างได้แค่ในช่วงเวลาหนึ่งเท่านั้นเขาจึงรายงานมิสเตอร์กรีนว่าการทดสอบล้มเหลวถ้าอย่างนั้นคุณต้องส่งตัวอย่างเลือดมาให้ผมเพื่อหาวิธีรักษาต่อไปบูธจึงทำการเก็บตัวอย่างเลือดแล้วส่งให้มิสเตอร์กรีนผ่านทางพัสดุซึ่งเคทเธอรีนได้รายงานนายพลลอสพบผู้ป่วยรายหนึ่งดื่มน้ำกัวรานาที่มีรังสีแกมมาปนเปื้อนนายพลลอสจึงถามว่าโรงงานผลิตน้ำนั่นอยู่ที่ไหนอยู่ที่ประเทศบราซิล เขาจึงรวบรวมทีมฝีมือดีไปตามล่าบูธโดยให้เอมิลบอนสกี้เป็นหัวหน้าทีม ส่วนบูธได้ติดต่อมิสเตอร์กรีนเพื่อถามความคืบหน้าในการทดลอง เขาบอกว่ารังสีแกมมาในเลือดลดลงอย่างมาก แต่ผมต้องการข้อมูลเพิ่ม ข้อมูลงานวิจัยไม่ได้อยู่ที่ผม มันเก็บไว้ที่ห้องแลบของมหาลัย ซึ่งนายพลลอสกับทีมได้แกะรอยมาถึงที่พักของบูธทำให้เขาสัมผัสได้ถึงอันตราย บอนสกี้ได้บุกเข้าไปจับเขา แต่บูธได้หลบหนีไปแล้ว พวกเขาจึงออกตามหาบูธจนเจอ ทำให้เขาต้องหนีเอาตัวรอด จนเสียงนาฬิกาแจ้งเตือน พอหัวใจเต้นถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ครั้งต่อนาที บูธจึงซ่อนตัวเพื่อให้หัวใจเต้นช้าลง เพราะไม่อย่างนั้นเขาจะกลายร่างเป็น Hulk แต่บอนสกี้ก็ตามกัดไม่ปล่อย ทำให้บูธวิ่งไปชนกับพี่โล้นคู่อริทำให้ทั้งสองต่อสู้กัน เขาจึงหนีมาซ่อนตัวที่โรงงานผลิตน้ำผลไม้ แต่พวกพี่โล้นก็ตามหาบูธจนเจอ เขาจึงเตือนพี่โลน นายอย่ามายุ่งกับฉันดีกว่า เพราะถ้าฉันโกรธมันน่ากลัวมาก เพราะตอนนี้หัวใจเต้นถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด ครั้งต่อนาที ซึ่งบอนสกี้กับทีมได้แกะตามรอยวูดจนมาถึงที่นี่ โดยใช้กระสุนยาสลบเพื่อจับเป็น แต่กระสุนได้พลาดไปโดนพวกพี่โลน บูธถูกพี่โลนต่อยจนร่วงไปนอนกับพื้น ตอนนี้หัวใจเต้นถึง สองร้อย ครั้งต่อนาที ทำให้เขากลายร่างเป็น Hulk แม้แต่นายทหารที่คิดว่าแน่ยังตกใจเมื่อเห็นบูธกลายร่าง เขาจึงคว้าตัวพี่โล้นไปแล้วขว้างออกมาทำให้เขาเสียชีวิตทันที เขาได้จัดการพวกที่เหลือทำให้บอนสกี้ได้เห็น Hulk ร่างยักษ์ที่กำลังไล่อาละวาดนายพลลอสจึงสั่งพวกเขาให้ระดมยิงยาสลบ แต่กระสุนก็ไม่ได้ระคายผิวแต่อย่างใด ทหารสองนายถูกจัดการอย่างโหดเหี้ยม พวกเขาจึงเปลี่ยนมาใช้กระสุนจริงกระหน่ำยิงไม่ยั้งและได้ใช้ระเบิดหยุดเขา แต่นั่นกลับทำให้ Hulk โมโหอย่างสุดขีดจัดการทีมของบอนกี้จนราบคาบ ด้านบอนกี้ต้องการหยุด Hulk ให้ได้ จึงสาดกระสุนใส่ทำให้เขาได้เผชิญหน้ากับ Hulk เขาจึงขว้างรถยกใส่บอนสกี้จนเกิดระเบิดอย่างรุนแรง แล้วใช้จังหวะนี้หลบหนีไป บอนสกี้ได้เล่าให้นายพลฟัง เราเกือบจับเขาได้แล้ว แต่มีตัวอะไรไม่รู้เล่นงานพวกเรา ถ้าผมเจอบูธจะเค้นความจริงจากเขา สิ่งที่คุณเห็นคือบรูซแบนเนอร์ มนุษย์ยักษ์นั่นคือเขาทำให้บอนสกี้ถึงกับตกใจที่ได้รู้ความจริง ส่วนบูธนอนสลบอยู่กลางป่า เมื่อได้สติเขาได้อาศัยรถส่งของไปลงที่เม็กซิโก เพื่อกลับไปที่มหาลัยคูเวอร์ ด้านบอนสกี้ต้องการรู้ความจริงเกี่ยวกับบูธนายพลลอดเล่าว่าเขาเป็นหัวหน้าโครงการ Super Soldier หรือสุดยอดทหารนักรบ บูธจึงอาสาทดลองกับตัวเอง แต่การทดลองเกิดผิดพลาดทำให้เขากลายร่างเป็น Hulk ทำยังไงผมถึงจะมีพลังเหมือนอย่างเขาบ้าง ถ้าคุณอยากได้เดี๋ยวผมจัดการให้ ด้านบูธมาเอาข้อมูลงานวิจัยที่มหาลัย เขาพยายามเข้าไปในห้องแลบแต่ติดตรงที่ว่าต้องใช้บัตรผ่านประตูทำให้พบกับเบตตี้ซึ่งตอนนี้เธอมีแฟนใหม่แล้วเขาจึงแวะมาขอความช่วยเหลือจากปู่สแตนที่ร้านพิซซ่าเพื่อปลอมตัวเป็นเด็กส่งพิซซ่าเข้าไปในห้องแลบแต่เขาต้องผ่านด่านรปภกล้ามโตโดยติดสินบนให้กินพิซซ่าฟรีๆเมื่อมาถึงห้องแลบที่นี่ได้กลายเป็นห้องคอมพิวเตอร์ไปแล้วบูธได้ค้นข้อมูลงานวิจัยรังสีแกมมาแต่กลับไม่พบข้อมูลเขาจึงติดต่อมิสเตอร์กรีนและได้แจ้งข่าวร้ายข้อมูลงานวิจัยถูกลบไปหมดแล้วถ้าคุณไม่มีข้อมูลผมก็ช่วยอะไรคุณไม่ได้ทำให้บูธถึงกับเซ็งมากส่วนเบ็ตตี้กับแซมสันได้แวะมาทานพิซซ่าที่ร้านสแตนด้านบูธกำลังเก็บของไปจากที่นี่เลยตามหาปู่เพื่อบอกลาทำให้เขาได้พบกับเบ็ตตี้อีกครั้งบูธจึงหนีออกมาทางหลังร้านเบ็ตตี้จึงเดินตามออกมาแต่ก็ไม่พบเขาเธอจึงถามความจริงกับสแตนเขาเล่าว่าบูธกลับมาที่นี่เพื่อหาทางรักษาตัวเองแล้วเขาไม่ได้อันตรายเหมือนอย่างที่นายพลบอกเมื่อรู้ความจริงเธอจึงออกตามหาจนเจอเขากำลังเดินตากฝนทั้งสองจึงวิ่งเข้ากอดกันและขอร้องบูธให้กลับบ้านไปกับเธอเบตตี้ได้มอบข้อมูลงานวิจัยให้เขาพอคิดว่าสักวันต้องได้ใช้ทำให้บูธมีความหวังอีกครั้งที่จะรักษาตัวเองส่วนนายพลลอสมาเอายาที่ห้องแลบเพื่อนำไปฉีดให้บอนสกี้ยาตัวนี้จะทำให้คุณแข็งแกร่งขึ้นว่องไวขึ้นแต่ถ้ามีอาการแพ้เราจะหยุดให้ยาและปลดคุณออกจากโครงการบอนกี้จึงตอบตกลงซึ่งหมอบอกว่าเราจะฉีดยาให้คุณสองเข็มเข็มแรกฉีดเข้าที่กล้ามเนื้อเข็มที่สองฉีดเข้าไขกระดูกสันหลังบอนสกี้ได้รับยาจนครบสองเข็มโดยที่ไม่มีอาการแพ้รุ่งเช้าเบตตี้ได้มาส่งบูธขึ้นรถขณะทั้งสองกำลังล่ำลากันนายพลลอสกับทีมได้บุกมาจับตัวเขาจึงสั่งเบตตี้ให้อยู่ห่างๆเธอจะได้ปลอดภัยบูธได้หลบหนีการจับกุมของนายพลลอสส่วนบอนสกี้หลังจากได้รับยาทำให้เขาว่องไวขึ้นอย่างเห็นได้ชัดบูธจึงหนีเข้ามาที่ห้องสมุดและได้กลืนแฟลชไดรฟ์ลงไปพอถ้าถูกจับได้ข้อมูลก็ยังอยู่กับเขาส่วนเบตตี้ได้ขวางรถถังของนายพลเพื่อขอร้องให้หยุดทำร้ายบูธแต่เขากลับไม่สนใจและห้ามเธอไม่ให้ยุ่งกับเรื่องนี้ส่วนบูธถูกทหารปิดทางเข้าออกทุกทางจนหนีไปไหนไม่ได้นายพลลอสจึงสั่งพลแม่นปืนยิงแก๊สน้ำตาใส่เขาทำให้บูธสำลักควันจนกลายร่างเป็น Hulk เขาก็โดดลงมาข้างล่างเพื่อจัดการนายพลลอสที่อยากลองดีเขาจึงสั่งทุกคนให้โจมตีทั้งกระสุนและปืนกลหุ้มเกราะแต่ก็ไม่สามารถทำอะไรได้และเป็นฝ่ายที่ถูกโจมตีกองกำลังของนายพลถูกทำลายจนย่อยยับทำให้ทหารบาดเจ็บไปหลายนายเขาจึงส่งบอนสกี้ออกไปจัดการบูธมีแต่เขาเท่านั้นที่จัดการได้ บอนสกี้ได้ใช้อาวุธของสตาร์กกระหน่ำยิงใส่บูธและเข้าจู่โจมอย่างรวดเร็วสามารถหลบการโจมตีของบูธได้อย่างง่ายดายทำให้นายพลลอสถึงกับอึ้งที่บอนสกี้ทำได้ถึงขนาดนี้เขาจึงล่อบูธมาที่เครื่องยิงโซนาเมื่อถึงระยะยิงทหารได้ยิงเครื่องโซน่าใส่บูธทำให้เขาขยับตัวไปไหนไม่ได้ดูเหมือนว่าแผนของนายพลลอสจะได้ผลเบตตี้ได้ตะโกนเรียกบูธด้วยความเป็นห่วงทำให้เขาฮึดสู้ทำลายเครื่องโซน่าจนพังพินาศดูเหมือนว่าไม่มีอะไรหยุดเขาได้ส่วนบอนสกี้ที่มั่นใจในความแข็งแกร่งของตัวเองได้บุกเดี่ยวเข้าไปและพูดจาดูถูกบูธนายพลลอสจึงเตือนบอนสกี้อย่าไปยั่วโมโหเขาแต่เขาก็ไม่ฟังคำเตือนใดๆจึงถูกฮักเตะกระเด็นติดต้นไม้ทำให้บอนสกี้เสียชีวิตทันทีเบตตี้ได้เดินเข้าไปหาบูธเพราะยังไงก็คือคนเดิมที่เธอรู้จักฮอติดอาวุธได้ยิงถล่มใส่บูธโดยที่ไม่เห็นว่าเบตตี้ยืนอยู่ตรงนั้นเขาจึงบังกระสุนให้ด้านนายพลจึงสั่งฮอให้หยุดยิงแต่มันก็สายไปบูธจึงหันไปจัดการฮอทำให้ตกลงมาระเบิดอย่างรุนแรงเขาจึงใช้ร่างป้องกันแรงระเบิดทำให้เบตตี้ปลอดภัยด้านแซมสันเห็นว่าบูธไม่ได้อันตรายแต่กลับปกป้องคนที่รักและได้พาเบตตี้หนีไปซึ่งแซมสันเขาเป็นคนโทรแจ้งนายพลลอสให้มาจับบูธแต่เขากลับรู้สึกผิดที่ทำให้เบตตี้เกือบตายนายทำถูกแล้วที่โทรบอกฉันไม่อย่างนั้นเธออาจตกอยู่ในอันตรายเขาไม่ได้อันตรายผมเห็นเขาปกป้องเธอด้วยซ้ำบูธจึงพาเบตตี้เข้ามาหลบในถ้ำเมื่อได้สติทำให้ทั้งสองต่างตกใจเบตตี้จึงชวนเขาเข้ามาหลบข้างในและได้ปลอบบูธที่กำลังกลัวเสียงฟ้าผ่าส่วนบอนสกี้เขายังไม่ตายร่างกายของเขากระดูกแตกทั้งตัวหมอจึงพูดกับนายพลลอสเขาไม่เคยเห็นคนไข้คนไหนอึดขนาดนี้จึงทำให้รู้ว่ายาเพิ่มสมรรถนะที่ฉีดให้บอนสกี้มันใช้ได้ผลร่างกายของเขารักษาตัวได้อย่างรวดเร็วด้านบูธกับเบ็ตตี้ได้เช่าห้องอยู่ชั่วคราวเธอได้ยินเสียงอาเจียนจึงถามบูธเป็นอะไรหรือเปล่าเมื่อกี้ผมเอาแฟลชไดรฟ์ที่กลืนลงไปออกมาเบ็ตตี้ได้ซื้อนาฬิกาเรือนใหม่ให้บูธและกางเกงผ้ายืดเพื่อไม่ให้โป๊ตอนกลายร่างทั้งสองได้ร่วมรักกันแต่ก็ไม่สามารถทำได้เพราะหัวใจของเขาเต้นรัวไม่หยุดจึงทำให้บูธเซ็งมากส่วนบอนสกี้เขาฟื้นตัวได้อย่างรวดเร็วจนนายพลลอสถึงกับประหลาดใจเขาพูดกับนายพลพร้อมแล้วสำหรับการฉีดยาครั้งต่อไปบูธได้ส่งข้อมูลงานวิจัยให้มิสเตอร์กรีนทำให้แคทเธอรีนตรวจพบข้อมูลของบูธพวกเขากำลังไปที่นิวยอร์กเพื่อพบดอกเตอร์ซามูเอลสเติร์นผู้เชี่ยวชาญด้านชีววิทยาทั้งสองกำลังมุ่งหน้าไปที่นิวยอร์กแต่ข้างหน้ากลับมีด่านตรวจพวกเขาจึงลงจากรถเพื่อหลบหนีการจับกุมและได้เช่าเรือไปลงที่นิวยอร์กส่วนบอนสกี้ได้ทำการฉีดยาไปครั้งที่สองซึ่งเป็นสิ่งเดียวที่เขาปรารถนา พวกเขาได้พบด็อกเตอร์ซามูเอลสเติร์นทำให้เขาดีใจอย่างมากที่ได้เจอบรูซตัวจริง ดอกเตอร์สเติร์นได้เล่าถึงความคืบหน้าในการทดลอง เขายังไม่แน่ใจ ตัวยาที่สกัดขึ้นมาสามารถรักษาให้หาย หรือแค่ยับยั้งการกลายร่าง และถ้าให้ยามากเกินไปเขาอาจตายได้ ส่วนนายพลลอสได้จัดเตรียมอาวุธ และหน่วยรบฝีมือดีเพื่อจับบูธกลับมาให้ได้ ด้านบอนสกี้หลังจากรับยาไปแล้ว เขาดูอาการไม่ค่อยสู้ดี ร่างกายของเขาก็เริ่มมีความผิดปกติอย่างเห็นได้ชัด ดอกเตอร์สเติร์นได้เริ่มทำการทดลอง โดยผสมยาเข้าไปในเลือดของบูธยาจะออกฤทธิ์ก็ต่อเมื่อมีการกลายร่าง ดอกเตอร์สเติร์นได้ทำการช็อตไฟฟ้าทำให้เขากลายร่างเป็น Hulk หลังจากฉีดยาให้บูธเบ็ตตี้พยายามคุยกับเขาเพื่อเรียกสติกลับมา ร่างกายของเขาค่อยๆกลับสู่ร่างปกติ ดรสเตนเตือนว่าต้องรอดูอาการไปก่อนว่าหายแล้วจริงๆ หรือแค่ยับยั้งไม่ให้กลายร่าง ซึ่งกองกำลังของนายพลลอสได้มาถึงบ้านของดรสเตนด็อกเตอร์ได้พาเบ็ตตี้กับบูธมาดูห้องเก็บเลือดที่สร้างขึ้นจากตัวอย่างเลือดของบูธซึ่งหน่วยแม่นปืนได้ยิงกระสุนยาสลบใส่บูธเพื่อจับเป็น ส่วนบอนสกี้ได้บุกเข้ามาเขาทำลายเบ็ตตี้แล้วจัดการบูธจนสลบไป เขาถูกนำตัวขึ้นฮอไปกับนายพลลอส ดรสเติร์นได้เล่าให้เคทเธอรีนฟัง เขาสามารถสร้างมนุษย์จอมพลังแบบบูธได้ ด้านบอนสกี้ที่ต้องการเป็นเหมือนบูธจึงบังคับดรสเติร์นฉายรังสีแกมมาให้เขา แต่ดรสังเกตว่าแววตาของบอนสกี้เพิ่งได้รับสารบางอย่างมา ถ้ารับรังสีแกมมาเข้าไป เขาอาจกลายร่างเป็นอสูรกายได้ ซึ่งบอนสกี้ไม่ฟังคำเตือนแต่อย่างใด ดรสเติร์นได้ทำการฉายรังสีแกมมาทำให้เขากลายร่างเป็นอสูรกาย และทำลายด็อกเตอร์จนบาดเจ็บบอนสกี้ได้อาละวาดอย่างบ้าคลั่งทำร้ายพวกเดียวกันจนเสียชีวิต เขารายงานนายพลลอสพบฮักอีกตัวกำลังอาละวาด มันจะเป็นไปได้ยังไง ตั้งสติแล้วดูใหม่ พร้อมกับสั่งนักบินให้เลี้ยวเครื่องกลับไป นายพลลอสจึงดูวิดีโอที่ส่งมา ปรากฏว่ามันมีฮักอีกตัวกำลังอาละวาดอย่างบ้าคลั่ง บูธจึงถามนายพลเป็นคนของคุณใช่ไหม เขาได้แต่เงียบแล้วไม่ตอบอะไร ซึ่งตำรวจได้ระดมยิงใส่บอนสกี้และใช้อาวุธของสตาร์กยิงใส่ แต่เขาก็รับมันได้อย่างง่ายดาย บูธจึงพูดกับนายพล เขาต้องกลับไปจัดการฮักตัวนั้น ไม่เช่นนั้นจะต้องมีคนล้มตายเป็นจำนวนมาก เบ็ตตี้จึงขอร้องไม่ให้เขาไป เพราะเขาอาจไม่รอดกลับมา แต่ผมต้องไป มีผมคนเดียวที่จัดการเขาได้ บูธได้กระโดดลงจากฮอ แต่เขาไม่สามารถกลายร่างเป็นฮักได้ จนร่างตกลงสู่พื้น พวกเขาเฝ้ามองบูธยังมีความหวังว่าจะกลายร่างได้หรือไม่ ในที่สุดก็กลายร่างได้สำเร็จ บูธได้คำรามใส่บอนสกี้ แล้วตอนนี้ศึกฮักชนฮักก็ได้เริ่มขึ้น พวกเขาวิ่งเข้าแลกหมัดกัน แต่บูธกลับเป็นฝ่ายถูกจัดการ โดนทุ่มจนกระเด็นไปไกล แถมยังท้าทายบูธให้เข้ามาซัดกัน เขาจึงฉีกรถตำรวจเป็นสองท่อนฟาใส่บอนกี้ไม่ยั้งจนลงไปกองกับพื้น แต่บูธก็พลาดท่าโดนถีบจนกระเด็น ส่วนนายพลลอสได้ยิงช่วยบูธทำให้เขาหลบหนีไปด้านบูธเห็นนายพลลอสกำลังไล่ยิงบอนสกี้จึงรีบตามไปจัดการ เมื่อได้โอกาสเขาได้กระโดดขึ้นไปที่ฮอ แต่บูธได้วิ่งมาคว้าตัวไว้ทำให้ฮอเกิดหมุนติ้วและกำลังจะตกในไม่ช้า พวกเขาต่างยื้อกันไปมาจนฮอตกลงสู่พื้น เบตตี้กับนายพลลอสรอดตายจากฮอตก ส่วนบูธกับบอนกี้ได้ต่อสู้กันอีกครั้ง ซึ่งเขาเห็นน้ำมันรั่วออกมาจึงพยายามเข้าไปช่วยเบตตี้กับพ่อบอนสกี้จึงพูดกับเขาว่านายไม่คู่ควรกับพลังนี้ ฉันจะฆ่าแกให้ตาย แต่บูธก็สู้กลับและซัดกันไปมาอย่างดุเดือด แต่ทว่าฮอได้เกิดไฟลุกไหม้อย่างรวดเร็ว บูธจึงใช้ท่าปรบมือเพื่อดับไฟทำให้เบตตี้กับพ่อรอดตายอย่างหวุดหวิด แต่บอนสกี้ก็ได้เล่นทีเผลอทำร้ายบูธจนบาดเจ็บ แล้วหันไปจัดการเบตตี้กับนายพลลอสเพื่อฆ่าทั้งสองให้ตายด้านบูธจึงใช้ท่า Hulk Smash จู่โจมทำให้บอนสกี้พลาดท่าถูกลูกตุ้มตกใส่ เขาได้ใช้โซ่รัดคอบอนกี้แล้วต่อสู้กันอย่างดุเดือดแบบไม่มีใครยอมใคร บูธจึงสู้อย่างสุดกำลังทำให้บอนสกี้กำลังจะตายในไม่ช้า เบตตี้จึงขอบูธให้ไว้ชีวิต เขาจึงยอมไว้ชีวิตแล้วจับตัวบอนสกี้ไม่ให้หนีไปไหนทำกลางผู้คนและตำรวจที่ยืนมองบูธอย่างหวาดกลัว เขาจึงมอบตัวบอนสกี้ให้นายพลลอสจัดการต่อไป ทั้งสองได้มีโอกาสคุยกันครู่เดียว ก่อนที่ฮอจะมาจับตัวเขา บูธจึงรีบหนีไปและได้หันมาบอกลาเบตตี้ หลังจากเหตุการณ์วันนั้น เบตตี้ได้ดูรูปถ่ายของบูธและหวังว่าเขาจะกลับมาหาเธอ ส่วนบูธได้ซ่อนตัวอยู่ที่โคลัมเบียกำลังส่งสร้อยเส้นนี้คืนให้เบตตี้ที่เคยจำนำไว้ตอนช่วยเขา ส่วนการกลายร่างเขาสามารถควบคุมมันได้แล้วด้านนายพลลอสได้นั่งดื่มเบียร์อยู่ที่บาร์เพราะยังเซ็งกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ซึ่งโทนี่สตาร์กได้แวะมาที่นี่เพื่อชวนเข้าทีมอเวนเจอร์ไปทำภารกิจช่วยโลกด้วยกัน แล้วหนังก็จบเพียงเท่านี้ จบแล้วนะครับกับการสปอยเรื่อง The Incredible Hulk มนุษย์ตัวเขียวจอมพลัง ถ้าคุณชอบคลิปนี้กดไลค์และกดติดตาม แล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ